ที่สุสานทางตะวันออกของจีน พ่อชาวจีนที่หัวใจสลายจากการสูญเสียลูกชายกำลังฟังเสียงลูกชายของเขาระหว่างแวะเคารพหลุมศพ
来说是多么的艰难。每一天每一刻，我都希望我能在你们的身边，给你们温暖和力量。
เสียงนี้แม้จะคล้ายเสียงของลูกชายที่จากไป แต่ทว่าลูกชายของเขากลับไม่ได้เป็นคนพูดประโยคเหล่านี้ เพราะเสียงบันทึกทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยี AI สมัยที่ลูกชายของเขาเสียชีวิตในวัย 22 ปี ผู้เป็นพ่อได้กลายเป็นหนึ่งในลูกค้าจำนวนมาก ที่หันไปใช้บริการเทคโนโลยี AI เพื่อสร้างอวตารเสมือนจริง แทนที่บุคคลอันเป็นที่รัก ที่ได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว
就是在他成年与不成年这样的一个年龄段的走到，这是一个世上可能是最痛的一个失去亲人的一种痛嘛，哎，这个东西你说怎么走出来？我想这种事这一辈子也走不出来。从真正的内心来说呢，肯定是走不出来。
พ่อชาวจีนรายนี้ได้รวบรวมภาพถ่าย คลิปวิดีโอ เสียงบันทึกของลูกชายที่จากไป และควักกระเป๋าทุ่มเงินอีกหลายพันดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจ้างบริษัท AI โคลนนิ่งภาพและเสียงลูกชายของตัวเอง
选择勇敢，选择感恩，选择正向，这会让我们的生命因有所失去而更加美好。这是我在天上最想要看到的景象。
ชายคนนี้คือผู้ก่อตั้งบริษัท AI ชื่อ Superbrain ด้วยอุตสาหกรรม AI ที่กำลังบูมถึงขีดสุดในประเทศจีนณขณะนี้ บริษัท Superbrain จึงได้เปิดช่องทางให้บริการพิเศษ ด้วยการรับจ้างสร้างอวตารเสมือนจริง สนนราคาค่าบริการอยู่ที่กว่า 2,800 เหรียญหรือประมาณ 98,000 บาท และใช้เวลาเพียง 20 วันเท่านั้น
我们是作为一个这种情感疗愈，对，因为必须是要考虑到一些就是生者的一些特殊情况，对，去跟他做一个，我们是以背后以真人去做驱动方式的，而说是给他就是刚才说到的这种整体以全息的形式给到他这么一个克隆的数字人的形象，我们是以就是智能驱动的方式，从这个数字永生这个概念出发的话，我们现在也在做这个事情啊，就是说我们去把整个它的数字人放到我们身边。为什么我会用一个全新的方式去把它放到我们身边？就是会让他觉得得到一个数字陪伴，一个他真正的亲人陪伴，实时的，就是说，或者是他想需要的时候陪伴他在他身边的这种感觉，对，就可以算得上理论上的一个可能是移动的这个归宿吧。
ปัจจุบันบริการสร้างบุคคลอันเป็นที่รักในโลกเสมือนจริงที่จีนที่ให้บริการกับลูกค้ามีตั้งแต่กลุ่มที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากกรณีเสียชีวิต ลูกค้ากลุ่มที่สมาชิกครอบครัวไม่อาจใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้ ไปจนถึงกลุ่มลูกค้าที่ผิดหวังจากความรักและยังตัดใจไม่ได้ อย่างไรก็ดีนักวิจัยเตือนว่าบริการรูปแบบนี้อาจช่วยสร้างความสบายใจชั่วคราวแต่จำเป็นต้องมีการทำวิจัยเพิ่มเติมเพื่อศึกษาถึงผลกระทบทางจิตวิทยาและจริยธรรมที่จะตามมาในภายหลัง